เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ ที่ก็ทำเอาแฟนๆนางงามค่ะ รู้สึกถึงแบบอาการแบบตกอกตกใจเนาะเกิดความเป็นห่วงเป็นใยเกิดขึ้นค่ะทุกคนค่ะ เมื่อบอสณวัฒน์นะคะ ได้ออกมา live ค่ะทุกคน นะคะ ออกมา live แล้วรู้สึกเหมือนแบบถูกคุกคามนะคะ แล้วก็เตรียมค่ะที่จะพาทีมงานกว่า 90 ชีวิตนะคะ ทุกคนค่ะ เดินทางกลับจากกัมพูชาค่ะ และจะมาเล่ารายละเอียดนะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อกลับถึงเมืองไทยนั่นเอง โอ้ งานนี้แฟนๆก็เข้าไปดู live พี่ณวัฒน์กันเยอะมากนะทุกคน เท่าไหร่นะพี่เตย 12,000โอ้ ตีหนึ่งอะค่ะทุกคนค่ะ แฟนๆก็คือเข้าไปแบบส่งกำลังใจแล้วก็วิถามพี่ณวัฒน์ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันค่ะ ทางแฟนเพจ Facebook นะของ Miss Grand International เนี่ย ก็ได้มีการโพสต์ข้อความแจ้งข่าวค่ะทุกคนค่ะ ก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ แปลเป็นไทยค่ะทุกคนบอกว่า เราเสียใจที่ต้องแจ้งให้ทราบว่ากัมพูชาจะไม่ทำหน้าที่เป็นประเทศเจ้าภาพอีกต่อไป เนื่องจากองค์กรเจ้าภาพไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดตามที่ระบุไว้ในสัญญาการเป็นเจ้าภาพได้ น่าเสียดายที่พวกเขาไม่สามารถให้บริการที่ตรงตามมาตรฐานขององค์กร Miss Grand International MGI ได้นะคะทุกคน แฟนๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์ค่อนข้างแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะทุกคนค่ะ และต่อมาค่ะทางเพจ Miss Grand Thailand นะคะ ก็ได้มีการออกมาแชร์โพสต์นะคะ รวมถึงเขียนข้อความแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ประกาศด่วนจาก Miss Grand International ค่ะ โดยจะกลับมาทำกิจกรรมการประกวดต่อที่ประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมนี้ และรอบตัดสินวันที่ 25 ตุลาคมนะคะณ MGI Hall นั่นเองทุกคน พอเสร็จปุ๊บ ทุกคนก็เอ๊ะ ยังคงเอ๊ะอยู่ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะคะ พร้อมทั้งแสดงความห่วงใยไปถึงทีมงานรวมไปถึงน้องๆนางงามด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะพี่ณวัฒน์แล้วก็นางงามรวมทั้งทีมงานนะคะ จะเดินทางกลับเย็นนี้ค่ะ ไฟล์ 6 โมงนะคะ ถึงไทยก็โดยประมาณ 1 ทุ่ม 10 นาทีทุกคนค่ะ แต่กว่าจะโหลดกระเป๋านู่นนั่นนี่นะคะ เก็บอะไรใด ๆ ก็น่าจะได้ออกมาเจอแฟนๆ ก็คือทุ่มครึ่งนั่นเองทุกคน แต่งานนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะได้ไม่มีการสัมภาษณ์อะไรที่ลงลึกนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะมีการเก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกันจ้ะ ส่วนความคืบหน้าต่างๆ เดี๋ยวรอพี่ณวัฒน์ค่ะทุกคนค่ะ จะมีการแบบแถลงข่าวแบบจริงจังโดยเร็วที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นนะตอนนี้ก็คือขอให้ทุกคนกลับมาได้อย่างปลอดภัยแล้วกันนะคะ ดูแลกันเนาะ กลับบ้านเราค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการตัดสินใจที่หลาย ๆ คนก็ชื่นชมบอสนะว่าแบบตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วนะคะสำหรับการกลับบ้านเราค่ะทุกคน แล้วก็จะมาเจอกับแฟนๆนางงามเนี่ยก็ที่เมืองไทย 7 ตุลาก็คือวันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวก็จะเริ่มมีกิจกรรมอะไรก็รอติดตามนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ทันในช่วงที่พี่ณวัฒน์ live นะคะ ไปดูได้ที่ดาราเดลี่ค่ะทุกคน มีทุกช่องทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ TikTok ก็มีค่ะ YouTube ก็มาด้วยเช่นเดียวกันทุกคน ไปดูว่าเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเผื่อที่จะได้แบบเข้าใจได้มากขึ้นนะคะทุกคนค่ะแต่พี่ณวัฒน์เขาบอกแล้วนะว่า อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่แบบระดับประเทศนะ แต่ว่ามันเป็นปัญหาที่แบบเกิดจากคน 5 คนนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันละกันค่ะทุกคนค่ะว่าบทสรุปหรือว่าเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ยคืออะไรกันแน่บอสณวัฒน์ของเราไม่ทำให้แบบทุกคนผิดหวังแน่นอน ยังไงบอสก็คือพูดแบบกระจ่างแน่นอนยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ
Okay.